อ่ะเริ่มจากมุกดาก่อน
ดาค่ะกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่า
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็มางานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของยูเรนัสคลินิกนะคะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งกับยูเรนัสคลินิกแบบเต็มตัวแล้ว ก็อยากฝากทุกๆคนเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะดูแลผิวหน้าของตัวเองที่ไหนก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ
ไปทางนู้นไหมครับ
ลองมาลองที่ยูเรนัสคลินิกมาตรวจสภาพผิวหน้า แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับยูเรนัสคลินิก
ของของมุกดานี่คือในพรีเซนเตอร์ตัว
ตัว ภาพรวมทั้งหมดเลยค่ะ
ภาพรวมทั้งหมด เป็นไงบ้างทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมงานกับยูเรนัส
ก็ก็ต้องบอกว่าเราร่วมงานกับยูเรนัสคลินิกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เห็นการเติบโตของยูเรนัสคลินิกไม่ว่าจะเป็น เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่าคุณหมอหรือพยาบาลทุกๆคนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันครบทุกอย่างจริงๆ แล้วมันก็น่าเชื่อถือมากๆสำหรับตัวเรา เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราสบายใจที่แบบเออเราจะร่วมงานกับที่นี่กับที่เรา
เออ
ก็เลยตัดสินใจมา
แต่ละคนละคะหนุ่มๆแต่ละคนที่ไล่ล้อมมุกดาคุณตรี
ครับผม
คุณร่วมงานกับยูเรนัสมา
ก็น่าจะพอๆกับมุกดานะครับก็ก็เป็นพรีเซนเตอร์อีกอีกตัวหนึ่งของยูเรนัสเช่นกันครับก็ยินดีกับมุกดาเช่นกันที่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของยูเรนัสคลินิก
เออ welcome เนาะ welcome สู่ครอบครัว
welcome ก็ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ครอบครัวยูเรนัส
เออคุณเน๋งล่ะคะ ร่วมงานกับยูเรนัสอยู่ในจักรวาลเหมือนกัน
อ๋อผม ก็ผม ผมอาจจะยังไม่เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าผมก็ร่วมงานกับยูเรนัสมาแบบหลากหลายงานมากก็ตั้งแต่แบบปีที่แล้วก็แบบโหไปไปทุกจังหวัดแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณยูเรนัสด้วยที่ให้ผมได้
ใช่ เออ
explore จังหวัดใหม่ๆ
เออ
เพราะพอพอไปทีหนึ่งปุ๊บก็ แวะเที่ยวต่อเลยอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณยูเรนัสมากเพราะว่าพอได้ร่วมงานก็ได้เห็นแบบบรรยากาศในคลินิกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพวกอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องมือการทางการแพทย์ต่างๆ แล้วก็คุณหมอต่างๆอะไรเงี้ยก็เราก็แอบแบบ consult ด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมาก
เล้งละจ๋า
ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้เข้ามาร่วมงานเปิดตัวที่สาขานี้ในวันนี้นะครับผมเมื่อวานผมเพิ่งไปที่อีกสาขาหนึ่งกับพี่มุกดาแล้วก็พี่คิวนะครับที่เวสเกตใช่ครับก็
อืมไปด้วยกัน
โอ้
เป็นแบบยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลย แต่ว่างานวันนี้จัดออกมาได้พิเศษมากๆครับ ผมก็เชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็น ตัวเลือกให้หลาย ๆ คนที่สนใจเรื่องการดูแลผิวครับผมฝากด้วยครับ
ทีมก็ร่วมงานกับยูเรนัส
ครับผมก็จริงๆก็อยู่ภายในครอบครัวยูเรนัสคลินิกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่มาร่วมเฉลิมฉลองหาการเปิดตัวคลินิก หรือไม่ว่าครั้งนี้นะครับผมการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่พี่มุกดานะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็แน่นอนงานแต่ละงานของเราเนี่ยจัดยิ่งใหญ่มากๆเลย เมื่อวานก็อย่างที่พี่เล้งบอกไปนะฮะว่าไปที่เซ็นทรัลเวสเกตมาแล้ว แล้ววันนี้ก็ที่มอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิก็ยิ่งใหญ่เช่นกันแล้ววันนี้เนี่ยโอ้โหบรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวดังนั้นก็ดีใจมากๆที่ได้มาวันนี้นะครับ
ดา
ค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อยกับการมาสู่ร่วมงานกับยูเรนัสครั้งนี้ชวนชวนแฟน
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ก็อย่างอย่างที่ทุกๆคนบอกไปว่า คือสำหรับใครที่อยากดูแลตัวเองก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้กับยูเรนัสคลินิกดูค่ะ รับรองว่าทุกๆคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก็จะสวยหล่อแบบพวกเราตรงนี้ค่ะ
ๆเออ โอเค อินเสิร์ตค่ะทุกคนถ่ายรูปรวม